สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KOMNA Channel นะครับ วันนี้ครับเราจะมาต่อกันที่โปเกมอนชนิดพิเศษ อี พี ที่สองแล้วนะครับ โปเกมอนชนิดพิเศษเหล่านี้ครับ บางตัวเนี่ยมันก็ปรากฏมาแค่อยู่ในเฉพาะของโปเกมอนเดอะมูฟวี่ครับ หรือบางตัวถ้าเกิดว่ามันมีในเนื้อเรื่องหลักเนี่ยครับ มันก็เป็นโปเกมอนหายากครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าใน อี พี ที่สองเนี่ยครับจะมีตัวไหนกันบ้างครับ ตัวแรกครับโซโลอาร์คโปเกมอนประเภทความมืดครับ ก็เป็นโปเกมอนที่เป็นตัวเอกในโปเกมอนเดอะมูฟวี่ภาคที่ สิบสาม ครับ มีชื่อภาคว่าโซโลอาร์คเจ้าแห่งมายานะครับ ความสามารถของโซโลอาร์คครับก็ตามฉายาของเขาเลยนะครับ เพราะว่าเขาสามารถสร้างภาพลวงตาสร้างภาพมายาขึ้นมาได้ครับ เช่นสามารถสร้างภาพลวงตาให้คนอื่นเห็นตัวโซโลอาร์คนะครับเป็นโปเกมอนชนิดอื่นๆได้ครับ อย่างในโปเกมอนเดอะมูฟวี่ภาคนี้ครับโซโลอาร์คก็ใช้ความสามารถของตัวเองนี่ครับแปลงร่างตัวเองเป็นโปเกมอนในตำนานแล้วก็เข้าไปอาละวาดในเมืองนะครับ จนทำให้ทั้งซุยคุนไลโคแล้วก็เอนเต้นะครับต้องมาจัดการกับโซโลอาร์คครับ แต่ว่าโซโลอาร์คนี่ก็ฝีมือไม่ธรรมดาครับ ค่อนข้างที่จะอึดเลยทีเดียวนะ ถึงแม้ว่าจะโดนทั้งซุยคุนไลโคเอนเต้ครับผมลุมอัดเข้าไปครับโซโลอาร์คก็ยังทนรับการโจมตีพวกนั้นอยู่ได้นะฮะและในโปเกมอนเดอะมูฟวี่ภาคนี้ครับก็มีโปเกมอนเทพหลายตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นไลโคเอนเต้ซุยคุนครับรวมถึงเซเลบี้ก็มีด้วยนะฮะก็มากันครบหลายตัวเลยนะครับสำหรับโปเกมอนในตำนานครับก็ทำให้ภาคนี้ดูคลึกครื้นขึ้นมาทันทีนะ ดาร์คไลโปเกมอนฝันร้ายแห่งเมืองอาราโมสทาวน์ครับปรากฏตัวออกมาในโปเกมอนเดอะมูฟวี่ภาคที่สิบครับที่มีชื่อภาคว่าเดียก้าปะทะพาเกียแล้วก็ปะทะดาร์คไลนะครับปะทะกันนัวเนียเลยครับภาคนี้ครับสามตัวรวมกันนะฮะโดยปกติแล้วดาร์คไลเป็นโปเกมอนที่ไม่ค่อยจะปรากฏตัวให้ใครได้เห็นนะครับในโปเกมอนเดอะมูฟวี่ครับคนในเมืองเมื่อเจอดาร์คไลครับเขาก็มีความคิดว่าเมื่อดาร์คไลปรากฏตัวขึ้นมาก็จะมาพร้อมกับสิ่งที่ไม่ดีนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยดาร์คไลปรากฏตัวขึ้นมาเพราะว่าต้องการจะมาเตือนคนในเมืองนะครับเพราะว่าในขณะนั้นครับเดียก้ากับพาเกียนั้นกำลังปะทะกันครับและถ้าเกิดว่าโปเกมอนในตำนานสองตัวนี้สู้กันหนักๆเข้าครับผมมันจะทำให้เมืองอาราโมสทาวน์เนี่ยหายไปเลยนะฮะความเก่งกาจของดาร์คไลครับดาร์คไลสามารถเคลื่อนไหวไปตามเงาที่อยู่ตามพื้นได้ครับแล้วก็ยังมีท่าโจมตีที่มีชื่อท่าว่า Nightmare ด้วยครับแปลตรงตัวก็คือท่าฝันร้ายฮะจะสามารถทำให้คู่ต่อสู้หลับแล้วก็ตกอยู่ในภวังค์แห่งฝันร้ายครับซึ่งท่านี้ก็โหดใช้ได้นะคือโดนเข้าไปทีเดียวแล้วก็หลับเลยครับหลับแบบไม่มีข้อแม้ครับหลับเท่านั้นยังไม่พอครับผมยังโดนฝันร้ายเข้าไปอีกนะถือว่าซวยซ้ำซวยซ้อนมากครับถ้าเกิดว่าโดนท่านี้นะฮะและดาร์คไลยังสามารถแยกร่างออกมาเป็นหลายๆตัวได้อีกด้วยนะฮะในโปเกมอนเดอะมูฟวี่ภาคนี้ครับดาร์คไลก็โดนโปเกมอนนะฮะ เจ็ดแปด ตัวลุมกระหน่ำโจมตีใส่ดาร์คไลครับแต่ว่าแม่งอึดมากครับไอตัวดาร์คไลคือไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลยนะครับ เจ็ดแปด ตัวครับลุมกันปล่อยพลังใส่ดาร์คไลเข้าไปตัวเดียวเลยฮะ <laughs> ไม่เป็นไรครับแถมไอ้โปเกมอนพวกนั้นครับก็ยังโดนเล่นงานกลับด้วยท่าฝันร้ายท่า Nightmare อีกด้วยนะฮะหมอกกันไปตามๆกันกันเลยทีเดียวฮะและความเก่งกาจของดาร์คไรไม่ได้มีแค่นี้นะครับดาร์คไรสามารถโจมตีทั้งเดียก้าแล้วก็พาเกียให้กระเด็นไปทั้งคู่ได้ครับโดยใช้การโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแม่งโหดเกินไปแล้วนะไม่ใช่โปเกมอนในตำนานนะครับแต่ว่าสามารถเล่นงานโปเกมอนในตำนานได้ทีเดียวสองตัวเลยนะครับโหดฝุดๆนะฮะตัวนี้ตัวต่อมาครับอันโนนครับผมเป็นโปเกมอนปริศนาที่ปรากฏตัวมาในโปเกมอนเดอะมูฟวี่ภาคที่สามครับที่มีชื่อภาคว่าผจญภัยบนหอคอยปีศาจครับก็เป็นภาคต้นๆเลยครับเก่ามากๆครับผมสิบกว่าปีแล้วไอ้โปเกมอนภาคที่สามเนี่ยซึ่งโปเกมอนเดอะมูฟวี่ภาคที่สามครับมันฉายตอนปี สองพัน นะครับปัจจุบันนี้ก็ปี สองพันสิบหก เข้าไปแล้วนะจะยี่สิบปีแล้ว <laughs> นานโคตรๆครับอันโนนครับผมเป็นโปเกมอนลึกลับครับที่อยู่ในโบราณสถานนะครับอันโนนจะเป็นโปเกมอนที่มีลักษณะคล้ายๆกับตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับจะมีทั้งหมดยี่สิบแปดตัวครับคือ A ถึง Z เนี่ยยี่สิบหกตัวแล้วก็มีอันโนนที่เป็นเครื่องหมายคำถามอีกตัวหนึ่งครับแล้วก็อันโนนที่เป็นเครื่องหมายตกใจอีกตัวหนึ่งนะฮะก็รวมกันเป็นยี่สิบแปดตัวนะครับซึ่งในโปเกมอนเดอะมูฟวี่ภาคนี้ครับอันโนนแม่งแทบไม่ได้มีบทอะไรเลย ไอตัวอันโนนนะครับมันสร้างเอนเต้ขึ้นมาครับให้กับหนูน้อยมีนะฮะแล้วหนูน้อยมีก็คิดว่าเอนเต้เนี่ยเป็นพ่อของตัวเองนะครับผมและอันโนมันก็มีบทแค่นั้นนะฮะสร้างตัวเอนเต้ออกมาตามจินตนาการของหนูมีแล้วนอกจากนั้นมันก็บินวนไปวนมาแล้วก็ไม่ได้มีบทอะไรอีกเลยนะแล้วก็มีอีกเรื่องนึงครับตัวอันโนนในสมัยที่ผมเล่นเกมโปเกมอนในเกมบอยครับเพื่อนผมมันเคยหลอกผมนะฮะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าไปจับอันโนนให้ได้ครบทุกตัวนะเว้ยเดี๋ยวเราจะสามารถไปจับมิวต่อได้เอ้ยแม่งหลอกผมเว้ยแม่งบอกว่าจับอันโนนเสร็จแล้วผมเนี่ยจะไปจับมิวต่อได้แล้วคือสุดท้ายเนี่ยผมจับครบเลยเว้ยสุดท้ายแล้วแม่งหามิวไม่ได้ว่ะถือไม่รู้ว่าผมหาไม่เป็นหรือเพื่อนมันหลอกผมก็ไม่รู้นะและทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยได้มิวกับเขาสักที <laughs> รันทดชีวิตตัวเองมากครับโดนเพื่อนหลอกนะฮะต่อมาครับลูคาริโอครับเป็นโปเกมอนตัวเอกที่อยู่ในโปเกมอนเดอะมูฟวี่ภาคที่แปดครับมีชื่อภาคว่ามิวและอัศวินคลื่นพลังครับเรื่องราวของลูคาริโอในโปเกมอนเดอะมูฟวี่ภาคนี้ครับมันเป็นเรื่องราวที่ต้องย้อนอดีตไปไกลโพ้นเลยครับในสมัยที่ยังไม่มีมอนสเตอร์บอลครับลูคาริโอได้เรียนวิชาคลื่นพลังกับอารอนครับทำให้ลูคาริโอตัวนี้มีความสามารถพิเศษในการใช้คลื่นพลังได้ครับการใช้คลื่นพลังเนี่ยก็อย่างเช่นถ้าเกิดว่าตามองไม่เห็นหรือว่าหลับตาอยู่เราจะสามารถสัมผัสพลังของสิ่งมีชีวิตรอบตัวได้ครับก็ถือว่าเป็นพลังที่เจ๋งไม่เบาครับคล้ายๆพวกจอมยุทธอะไรประมาณนั้นนะฮะคือหลับตาตามองไม่เห็นนะแต่ว่ายังต่อสู้ได้อะไรประมาณนั้น <laughs> นะฮะโปเกมอนตัวต่อมาครับอันนี้ก็จะเป็นแบบสามตัวเลยนะครับเป็นแก๊งสามชาติครับทั้งเรจิร็อคครับเรจิไอซ์แล้วก็เรจิสตีลครับสามตัวนี้ก็ปรากฏตัวอยู่ในโปเกมอนเดอะมูฟวี่ภาคที่แปดเช่นกันนะครับ เรจิร็อค เรจิไอซ์ แล้วก็เรจิสตีลนะครับดูเหมือนว่ามีหน้าที่เฝ้าแล้วก็ป้องกันไม่ให้ใครบุกรุกเข้าไปในต้นไม้ผู้ให้กำเนิดโลกครับและเพื่อนๆดูครับคือหน้าตาเรจิร็อค เรจิไอซ์ แล้วก็เรจิสตีลนี่คือหน้าตามันบอกยี่ห้อมากเลยนะครับเรจิร็อคครับก็คือตัวหินนะฮะเรจิไอซ์ก็ตัวน้ำแข็งนะครับส่วนเรจิสตีลก็เป็นตัวเหล็กนะ หน้าตามันบอกยี่ห้อมากเลยครับต้นไม้ผู้ให้กำเนิดโลกที่ไอ้สามตัวนี้เนี่ยคอยเฝ้าระวังอยู่ครับก็มีอายุมากกว่าหมื่นปีเข้าไปแล้วครับเป็นต้นไม้ที่รับพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็มีการเล่าขานกันว่าต้นไม้นะครับเป็นผู้ให้กำเนิดโลกฮะและภายในต้นไม้ผู้ให้กำเนิดโลกนั้นก็จะมีเม็ดเลือดขาวด้วยครับไอเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับเม็ดเลือดขาวที่อยู่ในร่างกายเรานะครับนั่นก็คือฆ่าเชื้อโรคนะฮะไอพวกซาโตชิเข้าไปครับผมก็ถูกมองว่าเป็นเชื้อโรคครับก็โดนจัดการไปนะครับส่วนพวกโปเกมอนนะสามารถอยู่ในต้นไม้ได้นะครับยกเว้นพวกมนุษย์นะพวกมนุษย์ก็จะโดนจัดการไปนะฮะส่วนเรจิร็อค เรจิไอซ์ แล้วก็เรจิสตีลครับสามตัวนี้ยังไม่ได้เห็นความสามารถมันอย่างชัดเจนเท่าไหร่นะครับในโปเกมอนเดอะมูฟวี่แต่ที่แน่นอนครับคือความอึดความถึกความทนมือทนเท้าของสามตัวนี้ฮะคือ อึดมากครับในภาคนี้ครับคือมันโดนโจมตีใส่บ่อยมากแล้วก็เยอะมากครับแต่ไม่เห็นมันจะเป็นอะไรเลยนะฮะเชมี่ครับเป็นโปเกมอนแบบว่าฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวครับน่ารักมากครับปรากฏตัวมาในโปเกมอนเดอะมูฟวี่ภาคที่สิบเอ็ดครับชื่อภาคว่ากีราติน่ากับช่อดอกไม้แห่งท้องฟ้าน้ำแข็งเชมี่ฮะเชมี่เป็นโปเกมอนที่พูดได้ครับผมพูดได้ก็โอเคใช่ไหมครับเป็นโปเกมอนที่พูดได้สื่อสารได้แต่ถ้าเกิดว่าใครได้เคยดูโปเกมอนภาคนี้ฮะจะไม่รู้สึกว่าการที่เชมี่พูดได้นั้นเป็นเรื่องที่ดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันพูดได้แต่ว่ามันพูดเก่งฮะพูดเก่งจนเกินไปครับคือช่างเจรจาแล้วก็พูดเก่งมากครับจ้อยเจ้าจ้อยเจ้าทั้งพูดเก่งทั้งบ่นเก่งนะครับไอตัวเชมี่เนี่ยฮะเชมี่ถูกเรียกว่าเป็นโปเกมอนขอบคุณครับแล้วก็เป็นโปเกมอนหายากด้วยนะฮะทักษะความสามารถของเชมี่ครับเชมี่สามารถใช้ท่า Seed Flare ได้ครับท่า Seed Flare คือเชมี่จะสามารถดูดควันหรือว่าดูดแก๊สพิษเข้าไปในร่างกายของตัวเองได้แล้วก็ระเบิดออกมาได้ครับซึ่งแรงระเบิดของท่า Seed Flare นะครับสามารถระเบิดป่าได้ทั้งป่าเลยนะครับแล้วในโปเกมอนเดอะมูฟวี่ภาคนี้ครับเชมี่มันได้หลุดเข้าไปอยู่ในโลกของกีราติน่าครับแรงระเบิดของ Seed Flare ของเชมี่นะครับสามารถเปิดประตูแห่งโลกย้อนกลับที่กีราติน่านั้นอาศัยอยู่ได้ด้วยนะฮะถือว่าเจ๋งใช้ได้เลยนะครับและนอกจากท่า Seed Flare ครับเชมี่ก็ยังมีทักษะอื่นๆอีกด้วยนะครับเช่นสามารถสร้างตัวแทนขึ้นมาได้ครับก็คล้ายๆกับสร้างร่างแยกนะครับแต่ว่าจะเป็นร่างแยกดอกไม้ครับผมเอาดอกไม้นะครับมาสร้างร่างแยกของตัวเองนะฮะแล้วก็ยังมีท่าอโรมาเทราฟีครับเป็นท่าฟื้นพลังครับเชมี่ใช้ท่าอโรมาเทราฟีนะครับฟื้นพลังให้กับกีราติน่าครับก็เป็นท่าที่เจ๋งมากๆอีกท่าหนึ่งนะเพราะว่าในตอนนั้นครับตัวกีราติน่านี่คือสภาพล่อแร่ล่อแร่แล้วนะครับจะไปอยู่แล้วนะแต่ว่าก็ได้ความสามารถของเชมี่นะครับรักษานะฮะก็ทำให้กีราติน่าเนี่ยกลับมาแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าอีกครั้งหนึ่งนะฮะเชมี่นั้นสามารถแปลงร่างเป็นร่าง Sky Form ได้ครับซึ่งเป็นร่างที่บินได้ครับเชมี่จะสามารถแปลงร่าง Sky Form นี้ได้ก็ต่อเมื่อ เชมี่นั้นได้ดมกลิ่นของดอกกราซีเดียนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นร่างที่บินได้ครับก็ถือว่าเจ๋งใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าเชมี่นั้นจะใช้ร่าง Sky Form ได้แต่เฉพาะในตอนกลางวันนะครับพอเป็นตอนกลางคืนก็จะกลับเป็นร่างแบบฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวเหมือนเดิมนะฮะเรจิกัสครับก็เป็นโปเกมอนอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในโปเกม่อนเดอะมูฟวี่ภาคที่สิบเอ็ดครับอยู่ในภาคเดียวกับเชมี่ครับแต่ว่ามีบทน้อยมากครับน่าสงสารตัวเรจิกัสนะครับเหมือนกับเป็นลูกเมียน้อยเลย มันมีบทแค่นิดเดียวครับคือมันโผล่ตัวออกมาครับแล้วก็ดันแม่น้ำน้ำแข็งนะครับแม่น้ำน้ำแข็งมันกำลังจะเคลื่อนตัวแล้วก็ไปทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าครับไอตัวเรจิกัสเนี่ยครับก็เลยมาช่วยดันแม่น้ำน้ำแข็งเอาไว้นะไม่ให้เคลื่อนไหวไปทำลายอะไรต่างๆนะครับแต่ว่ามันมีบทแค่นั้นนะ เกโนเซกเจ้าลมกรดครับเป็นโปเกมอนที่มีบทบาทในโปเกม่อนเดอะมูฟวี่ภาคที่สิบหกครับมีชื่อภาคว่าเกโนเซกเจ้าลมกรดการตื่นของมิวทูครับซึ่งภาคนี้ครับนอกจากเราจะได้เห็นโปเกมอนดึกดำบรรพ์เกโนเซกแล้วเรายังได้เห็นการตื่นของมิวทูครับซึ่งเป็นร่างเมกามิวทูนั่นเองครับเกโนเซกเป็นโปเกมอนที่คืนชีพจากฟอสซิลครับถูกสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์ครับซึ่งเดิมทีแล้วครับเกโนเซกนั้นไม่ได้มีอาวุธติดอยู่กับตัวครับแต่ว่าพวกมนุษย์ครับไปสร้างเกโนเซกขึ้นมาครับแล้วก็ติดอาวุธให้กับเกโนเซกด้วยครับซึ่งพอฟื้นขึ้นมาครับและอาวุธที่ติดอยู่ในตัวเกโนเซกครับก็ทำให้ตัวเกโนเซกนั้นมีความแข็งแกร่งมากๆฮะเกโนเซกในภาคนี้ครับมันจะมีไอตัวสีแดงนะครับที่เป็นหัวหน้าครับซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเกเรไม่เบาเลยนะครับเพราะว่าใครพูดอะไรก็ไม่ฟังครับมุ่งหน้าทำลายล้างอย่างเดียวนะครับเห็นทุกอย่างเป็นศัตรูนะฮะใครพูดอะไรก็ไม่ฟังครับทำตัวอย่างกับเป็นพวกแค้นฝังหุ่นยังไงอย่างนั้นเลยนะครับอาละวาดลูกเดียวเลยนะครับไอตัวเกโนเซกสีแดงเนี่ยฮะและความสามารถของเกโนเซกครับคือมันเป็นโปเกมอนที่แม่งเร็วมากๆครับตามฉายามาเลยครับว่าเป็นเจ้าลมกรดนะฮะถ้าใครเคยดู X-Men ครับมันจะมีไอตัวหนึ่งที่มันวิ่งไวๆนะก็คือแบบนั้นเลยฮะคือมันเร็วจนขนาดที่ว่าเห็นสิ่งรอบตัวนั้นหยุดนิ่งครับแม่งเร็วแบบเว่อร์ๆเลยนะฮะเกโนเซกนั้นก็เป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในยุคโบราณเลยนะครับเคยมีชีวิตอยู่ในช่วงสามร้อยล้านปีก่อนครับก็เป็นโปเกมอนดึกดำบรรพ์กันเลยทีเดียวนะฮะเป็นคุณปู่โปเกมอนกันเลยก็ว่าได้นะครับเก่าแก่มากๆฮะก็จบไปแล้วนะครับกับโปเกมอนชนิดพิเศษสุดเจ๋งนะครับใน อี พี ที่สองครับก็ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นโปเกมอนที่มีบทบาทใน The Movie หมดเลยนะครับเอาละครับมาดูสติ๊กเกอร์ไลน์ของผมกันนิดนึงนะครับน้องแก้มป่องจอมป่วนนะครับอยากโหลดก็โหลดครับไม่อยากโหลดก็ไม่ต้องโหลดนะฮะเดี๋ยวไปดูกันที่ช่วงต่อไปเลยครับถามดีๆตอบกวนๆฮะพี่โวเคเนียนเป็นโปเกมอนในตำนานหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นโปเกมอนในตำนานหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆครับผมคนพากย์เขาบอกว่าเป็นโปเกมอนมายานะผมก็เรียกไปตามเขานะครับว่าเป็นโปเกมอนมายาแต่มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากรู้จริงๆเนี่ยว่าไอ้โปเกมอนตัวไหนมันถูกเรียกว่ามายาหรือตำนานเนี่ยเราก็ต้องดูจากต้นฉบับเลยภาษาญี่ปุ่นเลยนะฮะแล้วก็แปลเองเลยนะครับว่าไอ้ต้นฉบับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันเรียกตัวนี้ว่าเป็นโปเกมอนในตำนานหรือว่าเรียกว่าเป็นโปเกมอนมายานะฮะส่วนตัวผมเองครับผมก็อ้างอิงตามคนที่เขาพากย์เสียงโปเกมอนเดอะมูฟวี่นะครับเขาเรียกไอ้โวเคเนียนว่าเป็นโปเกมอนมายานะผมก็อ้างอิงไปตามนั้นไปนะฮะตลกฮ่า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 เฮียฮ่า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  <laughs> ณจุดจุดนี้นะครับผมโดนด่าว่าเฮี้ยนะครับยังมีคนตลกอีก <laughs> จิตใจทำด้วยอะไรกันครับเนี่ย <laughs> เฮ้ยผมโดนด่าเลยโหแล้วยังจะมาขำทับถมสมน้ำหน้าซ้ำเติมอะไรกันเจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้นะครับขอความเห็นใจด้วยนะ <laughs> นะฮะพี่ทำเรื่องลูฟี่กำเนิดเกียร์ห้าลูฟี่กำเนิดเกียร์ห้าเหรอผมไม่รู้อะว่าเกียร์ห้ามันจะหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวขอบ่นเกียร์สี่หน่อยแล้วกันเกียร์สี่เนี่ยคือผมบอกตรงๆเลยครับว่าคือมันไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ไงตัวมันใหญ่ๆอ้วนๆพระเอกนะเฮ้ยวาดให้พระเอกอ้วน <laughs> คือผมว่าไอ้เกียร์สี่เนี่ยอาจารย์โอดาเนี่ยเขาน่าจะอ้างอิงพื้นฐานจากตอน Nightmare ลูฟี่ครับ Nightmare ลูฟี่คือไอตอนที่ลูฟี่มันเอาเงายัดเข้าไปในร่างกายเยอะๆครับเอาเงาหนึ่งร้อยเงาครับยัดเข้าไปในร่างกายได้ร่างลูฟี่ Nightmare ออกมาผมว่าร่างนั้นเนี่ยแม่งเท่กว่าลูฟี่เกียร์สี่อีกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้ร่างนั้นเป็นเกียร์สี่มากกว่านะครับคงจะเท่กว่ากันเยอะเลยนะครับส่วนเกียร์ห้าไม่รู้เหมือนกันครับผมรออาจารย์โอดะเขาเปิดเผยต่อไปนะครับว่าจะให้ลูฟี่นั้นเป็นสัตว์ประหลาดลักษณะไหนนะครับแต่เกียร์สี่ได้ก็เต็มทนแล้ว <laughs> กลายเป็นลูฟี่ตัวพองฮะตัวออกดูตุ้ยนุ้ยนิดนึงนะฮะลูฟี่เกียร์สี่เคยเจอเคลูดิโอเนี่ยแต่ว่าบอลหมดอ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 ดนะ <laughs> เจอเคลูดิโอนะครับแต่ว่าจับไม่ได้นะเพราะว่าบอลหมดนะครับทีหลังก็เตรียมบอลไปเยอะๆเลยครับผมพอเจออะไรจะได้จับได้นะครับคือแล้วยิ่งเจอโปเกมอนที่แม่งหายากๆนี่คือบอลลูกเดียวจับไม่ได้นะครับต้องปาเป็นสิบนะ <laughs> ทีหลังก็ต้องตุนบอลไปเยอะๆนิดนึงนะครับคุณน้องณัฐพลนะฮะถ้ำหินนะ <laughs> จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลังนะฮะพี่คะถ้าพี่ขอพรจิราชีได้พี่จะขออะไร ขอพรจากจิราชีเหรอจริงๆแล้วไอสิ่งที่จิราชีให้เรามันก็ไม่เชิงว่าพอนะคือมันสามารถโยกย้ายของจากที่หนึ่งมาต่อมาให้เราได้ครับคือเหมือนกับว่าเคลื่อนย้ายผ่านมิติข้ามมิตินะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าขอได้ใช่ไหมผมไม่ขอของหรอกผมจะขอให้จิราชีนะครับส่งผมไปที่ที่ผมอยากไปนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบการเดินทางนะขี้เกียจเดินทาง <laughs> เป็นคนขี้เกียจนะถ้าเกิดว่าขอได้ก็คงจะเป็นในลักษณะนี้นะครับช่วยให้จิราชีทำให้ชีวิตในการเดินทางผมนั้นสะดวกขึ้นนะ <laughs> ขออีกคลิปหนึ่งได้ปะหมายถึงขอคลิปโปเกมอนใช่ไหมครับก็โอเคครับผมในคลิปนี้ครับก็จัดให้อีกสิบตัวครับก็ดูกันให้สะสมใจไปเลยนะฮะพี่ครับพลังของมานาฟี่เนี่ยเหมือนของรอใช่ปะหมายถึงพลังที่เคลื่อนย้ายจิตใจสลับจิตใจกันใช่ไหมครับก็คล้ายๆกันนะครับแต่ผมว่าของทาฟาก้าดีรอนี่โหดกว่าเยอะครับเพราะว่า พอเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันจะกลับเป็นเหมือนเดิมได้ก็ต่อเมื่อรอนั้นสลับกลับให้นะแต่ของมานาฟี่เนี่ยคือมันสลับจิตใจได้แป๊บเดียวแล้วก็จะกลับเป็นเหมือนเดิมโดยอัตโนมัตินะเป็นทักษะที่มานาฟี่เอาไว้ใช้ป้องกันตัวครับแต่ต่างจากรอลิบลับเลยครับรอนั้นสามารถควบคุมได้เยอะกว่าครับแล้วพอเมื่อสลับจิตใจแล้วครับผมไม่เกี่ยวกับเรื่องเวลานะครับจะกลับเป็นเหมือนเดิมก็ต่อเมื่อนั้นรอนั้นสลับให้นะฮะเพราะฉะนั้นครับรอเจ๋งกว่าเยอะฮะจอห์นซีน่าจะได้แชมป์บอลโลก จอห์นซีน่าจะได้แชมป์บนโลกเหรอ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับจอห์นซีน่ามันเป็นนักมวยปล้ำนะครับและที่สำคัญครับคือนี่มาอีกแล้วเหรอจอห์นซีน่าอีกแล้วเหรอมามาบ่อยไปหรือเปล่าครับจอห์นซีน่า เฮ้ยจอห์นซีน่าจะเป็นแชมป์มันต้องเป็นแบบว่าแชมป์เฮฟวีเวทนะครับแชมป์ แชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เลยครับจะมาได้แชมป์โลกอะไรนะครับจอห์นซีน่ามัน <laughs> ถ้าเกิดว่าจอห์นซีน่าเป็นนักบอลให้แม่งเล่นตำแหน่งอะไรดีวะให้แม่งเล่นตำแหน่งกองหลังดีกว่าฮะนักกองหน้าคนไหนเลี้ยงมาครับจับ attitude adjustment แม่งเลยครับไม่มีใครกล้าเลี้ยงบอลมาแน่นอนนะเกิดว่าเจอท่านี้เข้าไปเฮ้ยไม่ใช่จอห์นซีน่ามาอีกแล้วไปดีกว่าคอมเมนต์ต่อไปดีกว่า <laughs> อยากดูโปเกมอนอี <laughs> มาเป็นเด็ก <laughs> มาเป็นเด็กร้องไห้ฮือเลยนะโปเกมอนเหรอก็นี่ไงทำให้แล้วไงมีตั้งหลายคลิปนะครับไปย้อนดูได้นะครับมีเยอะมากครับโปเกมอนนะไม่ต้องเสียใจหรือว่าร้องไห้ไปนะครับเอาซะผมระทวยเลยนะครับอยู่ดีแฟนคลับมาร้องไห้อยากดูโปเกมอน <laughs> นะ